ครับ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ในรายวิชาของ สุขศึกษาและก็พลศึกษานะครับ จะมาเรียนในเรื่องของการอ่าเรียกง่ายๆเลยภาษาวัยรุ่นเลยคือการบูลลี่นะครับ เราจะมาเจาะจงกันว่าอ่า อ่าเจาะใจความของคำว่าบูลลี่ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะอะไรนะครับ อ่ะทุกวันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าการกลั่นแกล้งมีอยู่มากมายในทุกที่เนาะซึ่งกลายมาเป็นคำที่ไว้เรียกติดปากกันว่าบูลลี่นะครับบางคนเนี่ยมองว่าปัญหาเราเนี่ยเป็นเรื่องที่มันแบบ เล็กน้อยเนาะแบบคนที่เป็นคนที่บูลลี่ส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเนาะแต่สำหรับอีกหลายๆคนมองว่าเป็นภัยใกล้ตัวนะครับที่เราเนี่ยจะต้องรีบแก้ไขเพราะว่าการบูลลี่เนี่ย มันส่งผลต่ออ่าให้เกิดความหวาดกลัวต่อสังคมหรือว่าต่อจิตใจ อ่าคนที่ถูกบูลลี่ในในระยะยาวเนาะอาจจะส่งผลให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ อาอาจจะเป็นโรคหวาดระแวงหรือเป็นคนขี้วิตกกังวลไปเลยนะครับ และยังสามารถนำไปสู่ปัญหาการใช้ชีวิตในวัยผู้ใหญ่ได้นะครับนอกจากนี้การบูลลี่อาจจะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ของผู้อื่นได้เช่นกันแน่นอนครับว่าการไปยุ่มย่ามชีวิตคนอื่นเนี่ยก็เป็นการ ละเมิดสิทธิมนุษยชนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการบูลลี่ที่แท้จริงแล้วมันคืออะไรนะครับ เกี่ยวข้องยังไง กับเรื่องมนุษย์สิทธิมนุษยชนและเราจะแก้ปัญหายังไงกับเรื่องของการบูลลี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้ว่าการบูลลี่เนี่ยคืออะไรก่อนนะครับเผลอๆเผลอๆว่าเราอาจจะแบบว่าไปเผลอบูลลี่คนอื่นโดยที่เราแบบว่า อ่าคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกอะไรอย่างนี้นะครับเราต้องมาดูใจความสำคัญของมันก่อนเนาะ การบูลลี่นะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดหรือการแสดงท่าทางที่รุนแรงด้วยความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะครับหากสิ่งนั้นเนี่ยส่งผลกระทบทำให้เกิดความเจ็บปวดทั้งกายและจิตใจจนทำให้พวกเขารู้สึกด้อยคุณค่ามันคือการบูลลี่นะครับอย่างที่เชอร์ได้บอกไปเนาะว่า บูลลี่เนี่ยเป็นการที่เราบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจเนาะด้วยความสนุกสนานหรือว่าความที่เราแบบ ต้องการแบบว่ากดหรือข่มนะครับก็กลายเป็นการบูลลี่คนอื่นเนาะ เราเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเราแต่ในบางเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่อ่า ไม่โอเคเนาะไม่รู้สึกไม่ดีสำหรับอ่าฝ่ายที่โดนบูลลี่นะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะมีเรื่องว่าเออเราหยอกเล่นเราล้อเล่นแต่ว่าคนที่ถูกบูลลี่เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีลึกๆหรือว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกไม่ดีเลยนั่นแหละนะครับนะทั้งหมดเนี่ยเป็นการบูลลี่เนาะอ่ะในสังคมนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีการอ่าบูลลี่กันหลายเรื่องเช่นอ่ะมีอะไรบ้างหน้าตาละหนึ่งใช่ไหมสีผิวนะครับมีการเหยียดผิวกันนิดนึงเนาะรสนิยมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเนาะเชื้อชาติศาสนาค่านิยมอายุทัศนคติหรือหรือสถานะทางสังคมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางกรมสุขภาพเนี่ยทางกรมสุขภาพจิตนะครับได้แบ่งประเภทการบูลลี่ออกเป็นสี่ประเภทแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูประเภทของการบูลลี่เนี่ยเราจะต้องอ่าขออาเชอขอเจาะจงนิดนึงว่าอ่าไอเรื่องของการบูลลี่ในหลากหลายเรื่องเนี่ยมันมีรูปแบบใดบ้างเช่นหน้าตาเนาะหน้าตาเนี่ยเรามักจะตัดสินคนว่าอ่ะบางคนดูรูปร่างหน้าตาไม่ดีก็คิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องของสีผิวเนี่ยอาจจะมีการเหยียดเชิงผิวคล้ำผิวสีบ้างเนาะในสังคมมีค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับส่วนเรื่องรสนิยมนะครับเป็นสิ่งที่แต่ละคนเนี่ยมันไม่มีผิดมีถูกเนาะรสนิยมมันแตกต่างกันขอให้เราเนี่ยไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นหรือว่าไม่ไปทำให้คนอื่นเนี่ยเสื่อมเสียก็พอเนาะรสนิยมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะไปก้าวก่ายกันนะครับอย่างอ่าอย่างยกตัวอย่างเนาะอย่างคนที่ชอบการ์ตูนนะครับหลายครั้งเนี่ยจะมีคนบอกอ๋อโตโตแล้วยังดูการ์ตูนเหรออะไรอย่างเงี้ยนั่นคือการบูลลี่ในทางเชิงเชิงการรสนิยมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีผิดมีถูกเนาะใครจะชอบแบบไหนก็ตามนะครับต่อไปเชื้อชาตินะครับอันนี้เห็นได้ชัดเลยเนาะในสังคมของโลกเนาะว่ามีการเหยียดเชื้อชาติอย่างเราเนี่ยอาจจะมีอ่าไปว่าคนต่างประเทศว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เหยียดทางเชื้อชาติกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะเชื่อขอพูดสักเล็กน้อยพอศาสนาครับอันนี้ศาสนานี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนเนาะการบูลลี่กันนะครับอย่างอ่าแต่ละศาสนาเนี่ยก็จะมีขนบธรรมเนียมที่มันต่างกันนะครับบางครั้งเนี่ยก็จะมีการบูลลี่กันเกิดขึ้นเนาะค่านิยมอายุอ่ะแก่เด็กอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการบูลลี่กันนะครับทัศนคติหรือว่าสถานะทางสังคมนะครับอย่างอาทิเช่นคนที่โดนบ่อยคืออ่าอาชีพที่รู้สึกว่าคนรู้สึกว่าแบบว่าแบบมีอาชีพแบบอาทิเช่นแบบอาชีพที่รู้สึกว่าด้อยค่าเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วทุกอาชีพนะครับมีความสำคัญเนาะไม่เราไม่ควรไปบูลลี่อ่าสถานะทางสังคมหรือว่าอาชีพอะไรก็ตามเนาะเพราะว่าทุกๆอาชีพเนี่ยมีความเท่าเทียมนะครับเท่าเทียมกันมีความสำคัญหมดถ้าไม่มีพวกเขาเราก็อยู่ไม่ได้นะครับในบางครั้งเนาะอ่ะเรามาดู อ่าในส่วนของประเภทของการบูลลี่ทั้งสี่ประเภทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเจาะลึกกันทีละประเภทนะครับ ประเภทของการบูลลี่นะครับแบ่งออกถูกแบ่งออกเป็นสี่ประเภทหลักๆนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับทางอ่าการเป็นการบูลลี่ทางร่างกายนะครับ ก็ทางบูลลี่ทางร่างกายเนี่ยจะเป็น อ่าการบูลลี่ที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับทางร่างกายนะครับอาทิเช่นการ อ่าชกต่อยตบตีจนทำให้เกิดความเสียหายและเจ็บปวดต่อร่างกายนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งเนาะเพราะอาจจะบางคนเนี่ยส่งผลให้เกิดการเสียชีวิตได้เลยนะครับ ไม่ใช่แค่การมันจะไม่ได้เป็นการแค่การแกล้งกันแล้วแต่เป็นการฆาตกรรมแหละนะครับเป็นความรุนแรงที่มันจะเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันดับต่อไปจะเป็นในส่วนของทางสังคมหรือด้านอารมณ์นะครับ อาจะเห็นได้ชัดว่าทางสังคมหรือด้านอารมณ์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดและเสียใจอย่างยิ่งเนาะเพราะว่าอะ อาทิเช่นการถูกกดดันการยั่วยุการแบ่งแยกให้ออกจากกลุ่มนะครับจนทำให้รู้สึกว่าโดดเดี่ยว เราอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนเนาะแล้วก็ทำให้รู้สึกเจ็บปวดและเสียใจใน คราวหลังนะครับ อะ ผ่านมา สองทางแล้วนะครับต่อไปนะครับ อ่าเป็นประเภทที่สามนะครับเป็นทางวาจานะครับ ทางวาจาเนี่ยเช่นการ พูดนะครับเหยียดหยามการดูหมิ่นการด่าทอหรือว่าการดูถูกการนินทาแล้วก็การโกหกนะครับจนทำให้รู้สึกเจ็บปวดพวกการพูดออกมาต่างๆในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะ อ่าคิดไม่ถึงว่าอะพูดแค่นี้แล้วทำให้รู้สึกอะไรมากขนาดนั้นเหรอจริงๆแล้วบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบมันมีผลกระทบต่อจิตใจเขาอย่างยิ่งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะระวังเรื่องการพูดการจาอาจบางครั้งอาจจะมีการเราคิดว่าเราไปหยอกล้อเพื่อนแต่เราควรที่จะระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะทางวาจาอันนี้เป็นสิ่งที่พบเห็นได้บ่อยเนาะในสังคมไทยนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยอาจจะพูด เราเนี่ยอาจจะพูดกันแบบไม่ได้คิดเยอะเนาะด้วยวัยของเราด้วยทัศนคติต่างๆเนาะเราอาจจะพูดแบบไม่คิดนะครับแต่ถ้าฝ่ายที่โดนพูดโดนกระทำเนี่ยเขาจะคิดเยอะกว่าเราขึ้นหลายเท่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วควรที่จะระวังนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็น อ่าประเภทที่สี่นะครับก็เป็นประเภทที่พบได้บ่อยนะครับในปัจจุบันเนาะเป็นเพิ่งเป็นประเภทที่เกิดขึ้นมาใหม่ล่าสุดนะครับคือ ไซเบอร์บูลลี่นะครับ ไซเบอร์บูลลี่เนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งกันผ่านโลกออนไลน์นะครับและเป็นการกระทำที่แพร่หลายมากในปัจจุบันเนาะเพราะว่าปัจจุบันในยุคนี้เรา มีโซเชียลและเราเล่นอินเทอร์เน็ตกันพอสมควรแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วการไซเบอร์บูลลี่เนี่ยก็จะมีเพิ่มเข้ามาเป็น สิ่งที่มาใหม่ในปัจจุบันนะครับ ก็การไซเบอร์บูลลี่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยส่งผลร้ายแรงอย่างมากนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่ถูกได้จะได้ข่าวบ่อยๆเนาะว่าคนที่ถูกไซเบอร์บูลลี่เนี่ยอาจจะมีการฆ่าตัวตายหรือเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าอายุคเนี้ยเราทุกคนเนาะเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ เราทุกคนเนี่ยมีโซเชียลมีเดียและการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยมันง่ายมากๆนะครับ การที่ถูกคนบูลลี่คนหนึ่งเนี่ยข้อมูลอาจจะส่งผ่านต่อๆต่อๆต่อๆกันไปนะครับ จนอาจจะอ่ะบางครั้งเนี่ยมันลุกลามไปนะครับ เป็นเรื่องราวใหญ่โตแจ้งความแคปข้อความมาแจ้งความกันประมาณนั้นนะครับ ทั้งที่บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนาะ เป็นอีกฝ่ายโพสต์หาเราปุ๊บ เราเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอ่ะ ทีนี้โซเชียลก็แชร์กันโดยที่อ่ะไม่ได้กลั่นกรอง ก็ บางครั้งอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องอ่าการใช้การใช้โซเชียลเนี่ยก็ต้องกลั่นกรองข่าวนิดนึงเนาะ รวมไปถึงการที่เราโพสต์รูปเอ่อโพสต์รูปต่างๆนะครับ และถูกคุกคามอ่าทางการส่งข้อความมาคุกคาม รวมถึงการ ใช้ถ้อยคำหยาบคายให้เรารู้สึกไม่สบายใจ อันเนี้ย โซเชียลมีเดียมันเปิดมากหน้าหลายตาเนาะ คนใครก็จะมาคอมเมนต์ก็ได้นะครับ การโพสต์ข้อความโจมตีบนสื่อ Facebook การหลอกลวง การส่งข้อความคุกคามทางเพศเนี่ย หรือว่าใช้ถ้อยคำหยาบคายหยาบคายเนี่ย มันเข้าถึงได้รวดเร็วและง่ายนะครับ อ่ะ จากที่เชอร์ได้กล่าวมานะครับข้างต้นเนาะ ทั้งสี่ประเภทเนี้ย เชอร์มองว่าสังคมเราเนี่ยมีทั้งสี่ประเภทเลยเนาะ มีครบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรา พิจารณาตัวเราเองก่อนนะครับ เริ่มจากตัวเราเองนะว่า อ่าเราเข้าข่ายอ่าสี่ประเภทนี้ไหม เราไปบูลลี่ อ่าคนในสี่ประเภทนี้ไหมนะครับ เพราะในยุคสมัยเนี่ยมันการบูลลี่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแหละ ไม่ควรทำแล้วเนาะ ในยุคสมัยใหม่เราเจนใหม่นะครับ ไม่ควรที่จะมีการบูลลี่กันเกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่เชื่อสังเกตว่าในปัจจุบันเนี่ยอะ เริ่มมีการรณรงค์แล้วเนาะ เฮ้ยบูลลี่ว่ะ บูลลี่ว่ะ คำว่าบูลลี่เนี่ยควรจะเริ่มแบบโอ้เราบูลลี่อยู่เว้ย เริ่มเข้าใจคำว่าบูลลี่แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มจะไม่บูลลี่กันแล้วเนาะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งสี่อันเนี่ยเราก็ควรที่จะ พึงพิจารณานิดนึงว่าเราเป็นหรือเปล่าเนาะ เรามีทั้งในสี่ข้อนี้หรือเปล่า หรือบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เกิดจากความตั้งใจนะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเชื่อก็ เราเชื่อก็ได้สอนเราแล้วเชื่อก็ได้บางครั้งเนี่ยเชื่อก็ได้ยิน แต่ว่ามันเกิดจากความไม่ตั้งใจมากกว่าเป็นการหยอกล้อนะครับ ส่วนใหญ่ที่เชื่อเราเชื่อสัมผัสมากับพวกเราเนาะ เชื่อจะเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่แบบว่า เหมือนการหยอกล้อเพื่อนน่ะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ให้อยากให้พึงระมัดระวังนิดนึงเนาะว่าถ้าหากเราได้ยินแบบนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกโอเคไหมหรือว่ายังไงนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเราเองเนี่ยเราโดนเองอ่ะเราจะรู้สึกอย่างไรนะครับ ให้มีความเห็นอกเห็นใจกันเกิดขึ้นแล้วก็ อ่า เข้าใจ สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานก่อนว่าเราจะไม่ไปยุ่งย่ามเรื่องส่วนบุคคลของผู้อื่น รวมรสนิยม สีผิวเพศ เพศสภาพนะครับ เพศ อ่าเขาจะเป็นเพศลักษณะไหนนะครับ เพศที่สามหรือว่า อาจะเป็นเกย์กระเทยตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ไปบูลลี่เขานะครับ ก็คือมนุษย์เหมือนกันเนาะ สิทธิมนุษย์สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานเนี่ยควรจะมีนะครับ ควรจะเข้าใจไว้นะครับ และสิ่งที่อยากเน้นย้ำเลยคืออย่าปล่อยให้มันอ่ะการบูลลี่กันเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเป็นความเคยชินนะครับ อย่างหัวข้อเราเลยเนาะ อย่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องปกติในสังคมเรานะครับ พยายาม มองให้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนาะ แล้วก็ไม่ควรทำนะครับ ทุกๆคนเนี่ยพยายามรณรงค์ให้เราไม่บูลลี่กันนะครับ ครับสำหรับในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการบูลลี่เนาะ ส่วนในคลาสหน้าหรือว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ อาการบูลลี่กับมนุษย์สิทธิมนุษยชนนะครับ ว่ามันมีความเกี่ยวข้องยังไงสิทธิมนุษยชนคืออะไร นะครับ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเข้ามา ดูวิดีโอ ในคลาสหน้าด้วยเนาะ ครับก็ อ่ะสิ่งที่อยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งเนาะในส่วนของการ present นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ present นะครับ ขอให้นักเรียนเนี่ย รีบติดต่อ teacher มาเลยเนาะ เพราะว่าคะแนนเก็บในตอนนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ในการเรียนออนไลน์เนาะ อ่า อ่าทุกคะแนนเนี่ยมีคุณค่านะ ทุกงานเนี่ยมีค่านะครับ ยิ่งคะแนน present เนี่ยมีคะแนนโอ้โหสูงมากนะครับ ขอให้มาติดต่อแล้วก็รีบมา present เดี๋ยวอาจจะมีรอบ เชื่ออาจจะเปิดเป็นรอบเก็บตกด้วยการผ่านซูมนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดในกลุ่มอีกทีเนาะ หรือใครมาติดต่อเนี่ยก็อยากจะ เพิ่มเติมด้วยการเป็นการถ่ายวิดีโอแล้วก็ present ก็ได้นะครับ ไม่สะดวกที่จะซูมหรือยังไงถ่ายเป็นวิดีโอ present หน้าวิดีโอเลย แล้วก็ขึ้นสไลด์เราจะทำรูปออกแบบมาเองนะครับ ส่งมาเป็นวิดีโอ อนุญาตให้ทำแบบนั้นได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอฝากไว้ประโยคทิ้งท้ายนิดนึงว่า อ่าอย่ามองการบูลลี่เป็นความเคยชินแค่นั้นเองครับ สวัสดีครับ <laughs>